จับตาดูกสทช.เพราะอะไร บอกท่านผู้ชมง่ายๆอย่างนี้อย่าเพิ่งไปไหน คือก่อนหน้าน้องไบร์ทจำประเด็นเรื่องกรณีถ่ายทอดบอลโลกได้ไหม
จำได้ค่ะ
ตอนนั้นเป็นประเด็นว่าตกลงซื้อนาทีสุดท้าย
อืม
แล้วทรูได้ไปถูกไหม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเกิดข้อถกเถียงกัน กระทั่งกสทช.เกี่ยวกับเรื่อง OTT จำได้ไหมกสทช.บอกเฮ้ย เอาเงินกสทช.ไป600 ล้าน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ทรู คุณไม่ให้บางค่าย ซึ่งรับใบอนุญาตจากกสทช.เขาถ่ายทอดบอลโลกด้วย
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ก็มีการบอกถ้าไม่ดำเนินการจะเอาเงินคืน ถึงตอนนั้นเนี่ยถึงตอนนี้ยังไม่รู้อย่างไงเลยน้องไบรท์แต่เรื่องคาอยู่ถูกไหม เพราะทรูก็ไปฟ้องศาลทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
ระงับไม่ให้แพลตฟอร์มในส่วน OTT เขาถ่าย น้องไบรท์
ค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนั้นกสทช.ก็มีความเห็นว่าท่านที่ยืนถืออยู่เนี่ยใส่ชุดสีน้ำเงิน ท่านรองเลขาธิการกสทช.รักษาราชการเนี่ยน้องไบรท์ ก็คือคุณไตรรัตน์ ถูก บอร์ดกสทช.ซึ่งมี7ท่าน มีมติ ตั้งกรรมการสอบครับผู้ชมฮะ ตั้งกรรมการสอบขึ้นมา ดำเนินการให้สำนักงานกสทช.บอร์ดมีมติ ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนายไตรรัตน์ว่าด้วยการบริหารงานบุคคล และ มีมติ ให้เปลี่ยนตัวรองเลขาธิการกสทช.ที่รักษาราชการแทนคุณไตรรัตน์ จนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้น โดยบอร์ด มีมติ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาน้องไบรท์
ค่ะ
ให้รองอีกคนหนึ่งก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูมิสิทธิ์มหาเวชริ
เป็นผู้รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ค่ะ
ประเด็นมันเกิดปัญหาคือตรงไหนรู้ไหมท่านผู้ชมที่ผมใช้ว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำนะ เรื่องอย่างนี้ต้องมีเงื่อนงำ ปรากฏว่า หลังมีมติ ในส่วนของ สำนักของท่านประธานกสทช.ออกมาบอกใครไปออกข่าว ใครไปออกข่าวนี้ทั้งที่เป็นมติบอร์ด
อืม
แล้วก็มีการต่อว่าต่อขานคนในสำนักงานที่ไปออกข่าวนั้นนี่ตามข่าว และประธาน ไม่ได้ลงนาม ในส่วนการทำตามมติบอร์ด2ข้อก็คือข้อที่1ตั้งกรรมการสอบ
ค่ะ
ข้อที่2 เปลี่ยนตัวรองเลขาธิการรักษาราชการเลขากสทช.
ตั้งคุณ ค่ะ
ไม่ดำเนินการ ตั้งแต่9 มิถุนาต่อเนื่องเรื่อยมา จนถึงเมื่อวานนี่จะครบเดือนแล้วน้องไบรท์ ก็ปรากฏว่าในทางกลับกัน มันเกิดปัญหาขึ้นก็คือว่าทางคุณไตรรัตน์ ซึ่งมติบอร์ดเสียงส่วนใหญ่ มีมติ ให้พ้น จากการรักษาราชการเลขากสทช.ก็ยังทำงาน เป็นรักษาราชการเลขากสทช.
ขณะที่ประธานไม่เซ็น มติบอร์ด 4-3 ท่านผู้ชม สุดท้าย เมื่อวานนี้ผมเข้าใจว่าคงจะต้องมีการคาดคั้นกันว่าตกลงมันยังไง อันนี้สำคัญนะ คนที่รักษาราชการเลขากสทช.เนี่ย แหล่งข่าวบอกเมื่อวานไม่ใช่แหล่งข่าวเปิดหน้ากันเลย7 คนบอร์ดกสทช.มาประชุมกัน4อีก3ไม่มา โดยที่ประธาน ที่ไม่มาแจ้งมาก่อนเวลาประชุม10 นาทีบอกประธานป่วย
ป่วยค่ะงั้นก็ยกเลิกการประชุม คือแจ้งยกเลิก 10 นาทีก่อนจะเริ่มอะค่ะ แล้วก็แจ้งนัดหมายประชุมครั้งถัดไปอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า
ท่านผู้ชม นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นอย่างที่ว่าไปว่า มันมีอะไรที่น่าจะผิดปกติโยงใยเกี่ยวกับเรื่องกรณี ไม่ทำตามมติบอร์ดหรือไม่ แล้วมันก็โยงมาต่อเนี่ยน้องไบร์ทก่อนจะไปถึงจุดนี้ น้องไบร์ท ที่บอกเมื่อวานนี้ทำท่าจะวุ่นเนี่ยท่านผู้ชมต้องดูตรงนี้ ผมจะบอกกล่าวท่านผู้ชม ประธานท่านเคคิวกระทันหัน ถ้าฟังจากเสียงที่เข้ามาสี่ท่านก็คือเสียงส่วนใหญ่ที่ลงมติ ให้มีการตั้งกรรมการสอบ แล้วก็ให้มีการดำเนินการเปลี่ยนตัวรักษาราชการเลขากสช.นี่แหละน้องไบร์ท เมื่อวานนี้ ในส่วนของรนพี่รงรองรามสูตรกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์ ท่านบอกยังไง
พูดถึงกรณีที่คุณหมอสรณะประธานกสทช.แจ้งป่วยแล้วขอยกเลิกกระทันหันก่อนประชุม 10 นาทีเนี่ยค่ะ คุณพิรงรองบอกว่าการงดประชุมและการที่สำนักงานไม่พยายามจะหาทางออกให้บอร์ดคนอื่นที่พร้อมเดินหน้าประชุมต่อเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบวงกว้างมีความล่าช้าในการทำงานที่เกิดขึ้นแล้วใครจะรับผิดชอบคือจริงๆเมื่อวานมันมีวาระที่รอพิจารณา 81 เรื่องนะคะเป็นเรื่องที่ค้างพิจารณา 45 เรื่อง เรื่องเสนอเพิ่ม 25 เรื่อง มีเรื่องวาระสำคัญเร่งด่วนด้วยอย่างเช่นเรื่องการปรับโครงสร้างสำนักงานกสทช.การแต่งตั้งต่ออายุคณะอนุกรรมการต่างๆรวมไปถึงคดีฟ้องร้องที่กสทช.ต้องต่อสู้เนี่ยค่ะ ก็เลยเมื่อวานไม่ได้พิจารณากัน
ซึ่งทางอีกท่านหนึ่ง
พล
พลอากาศโทธนพันธ์รายใจเจริญ
อากาศโทธนพันธ์
ท่านบอกว่าการยกเลิกการประชุมกันชัดชิดไม่มีการมอบหมายทั้งที่ความจริงก็ให้ใครในนั้นเป็นประธานประชุมต่อไปได้นะ
ใช่ไม่เคยปรากฏเรื่องแบบนี้มาก่อนค่ะเพราะว่าในระเบียบกสทช.ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมเนี่ยไม่ได้บัญญัติเอาไว้มันก็เลยไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนนับตั้งแต่มีกสทช.มาจริงๆถ้าประธานไม่สามารถมาประชุมได้ก็ควรจะให้กรรมการที่มาประชุมเนี่ยเลือกกรรมการขึ้นมาคนหนึ่งมาทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมแทนไม่ควรทำแบบนี้ควรคำนึงถึงภาระหน้าที่มันมีเรื่องที่ค้างพิจารณาอยู่เป็นจำนวนมากและทำแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติผู้ร่วมงาน
ไอ้นี่เราก็ยังไม่ยืนยันเมื่อวานนี้ที่ไม่ได้ประชุม คาดว่า4คนนี้จะทักท้วงกรณี ทำไมท่านประธานถึงไม่ทำตามมติบอร์ดหรือไม่ประการใดเกี่ยวกับกรณี เปลี่ยนตัว รักษาการเลขากสทช.
ค่ะ
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบ ไม่ทำตามมติหรือไม่ประการใด แต่ ก่อนหน้าวันที่3เดือนลงไป สำนักข่าวอิสราเขารายงาน กรรมการกสทช.4 คน พลอากาศโทดร.ธนพันธ์อาจารย์พิรงรองอาจารย์ดร.สุพัฒน์ แล้วก็อาจารย์ดร.สมภพ4-7มีหนังสือด่วนที่สุด ถึงเลขากสทช.ระบุ ไอ้ที่ไม่ยอมดำเนินการอย่างที่พี่ไล่ให้ฟังเมื่อสักครู่เกี่ยวกับเรื่องการตามมติบอร์ดเนี่ยต้องไว้
อาจจะเข้าข่ายผิดมาตรา157ค่ะ
ผิดมาตรา
157
ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ ไว้มีโอกาส ไว้มาเล่าให้ฟังดีกว่า ต้องไปสืบเสาะข้อมูลเพิ่มเติมเพราะก็ได้เห็นหลักฐานด้วยน้องไบร์ท เป็นหนังสือ บันทึกข้อความ ที่ส่งไปถึงเลขาธิการกสทช.จริงๆเนี่ยท่านผู้ชม นี่มันวุ่นแล้วนะ ท่านผู้ชมฮะ คือก่อนหน้าน้องไบร์ทจำได้ใช่ไหมกสทช.ก่อนที่จะครบ7คนมันมีปัญหาเรื่องการควบรวม
ค่ะ
และปรากฏว่าตอนนั้นประธานก็ถูกอีกฝั่งครหาว่าออกมติ2ครั้งอ่ะ
อ๋อใช่
พอคราวนี้ได้กสทช.คนใหม่มาแล้ว
ค่ะ
มันเป็น7ท่านใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏเสียงใจส่วนใหญ่ตอนนี้มักจะไปในแนวทางเดียวกันเนี่ยฝั่ง4
ค่ะ
คือฝั่งที่เคยเป็นเสียงข้างน้อยตอนนี้มาเป็นฝั่ง4แล้วมีมติ แล้วก็เกิดการไปร้องว่าเอ๊ะทำไมประธานทำไมถึงไม่ทำตามมติ
อืม
เราตามดูกันต่อ